เตาไมโครเวฟผมเสียงดังมากเลยนะครับโอ้โหนั่นเกิดจาก อะไรเสียแน่ๆนะครับข้างใน เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะซ่อมได้ไหมนะครับ ความร้อนก็ปกตินะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมานี่ครับประตูอยู่แก้ปัญหาเตาไมโครเวฟผมนะครับพอดีอันนี้มันเก่าแล้วนะครับใช้มาเป็นหลายปีตั้ง7 ปีแล้วครับเมื่อก่อนเคยซ่อมครั้งหนึ่งนะครับมีแต่ว่าไม่ใช่อาการนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบเสียงดังแบบนี้ใช้ฐานว่าน่าจะเป็นพัดลมนะครับเพราะลมมันก็ดังมานานแล้วแต่มันไม่ดังขนาดนี้นะครับไม่ก็ดังธรรมดาแต่อันนี้มันดังหอนแบบนี้คือน่าจะมีปัญหา ต้องถอดมาดูแล้วครับ ก็ด้านหลังก็จะมีน็อตทั้งหมด 3-4 ตัวนะครับเพราะว่าเขาทางตัวหนึ่งนะครับ ถอดไม้หมดนะครับ
ต้องถอดน็อตนี้2ตัวนะครับ เพื่อถอดพัดลมออกมาดู พัดลมก็หมุนได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าแกนมันขยับได้นะครับเห็นแกนมันขยับ แกนมันโยกนะครับเพื่อน
นี่ผมจะถอดสายมาเพื่อจะขันน็อตนะครับ
มันหลวมนิดนึงนะครับเมื่อกี้มันโยก มันคลายตัวออกมานะครับ มีน็อต2ตัวตรงนี้นะครับ ขยับนิดนึง นั่นแหละครับ แล้วเราก็ใส่คืนกลับคืนนะครับ ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับลองทดลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะมีเสียงอยู่ไหมนะครับ1 นาทีเลยนะครับ นี่ โอเคเลยครับ โอ้ร้อนไหมครับ ใช้ได้แล้วครับเยี่ยมเลยครับนี่ครับเพื่อนเพื่อนเผื่อใครเจอปัญหานี้นะครับ เตาอบไมโครเวฟ SAMSUNG นะครับเป็น SAMSUNG รุ่นนี้รุ่นไหนครับนี่ครับ เผื่อใครเจอปัญหานี้นะครับ มันเก่าแล้วก็อาจจะมีปัญหา ความน็อตหลวมอะไรอย่างนี้นะครับแก้ปัญหาได้ง่ายๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ